สวัสดีครับพบกับผมรุ่งปลากัดบีบี วันนี้ก็จะมา ดูดน้ำ เหมือนว่าเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำดูดน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับขี้ตะกอน ที่ทำการ ดูดออกมานะครับ ผมเลี้ยงในกล่องโฟมนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปลานะครับ ปลาที่ ได้ประมาณ ห้าหก วันนะครับ ที่พ่อเขาอยู่ในนี้นะครับ แต่ว่าส่วนนี้ผมเลี้ยงในกล่องโฟมนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงในกล่องโฟมเลยนะครับ โฟมก็ออกใหญ่ๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่มากครับ ก็จะดูดออกเพราะผมไม่มี รูที่แบบระบายน้ำออกนะครับ แบบถ่ายน้ำเทเอาขี้ปลาออกนะครับ แล้วก็ใส่น้ำใหม่ไป ก็จะมาทำการดูดออกนะครับ ดูดออกก็ ส่วนหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง เหมือนเปลี่ยนน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือต้อง เอา น้ำออกหมดเลยนะครับ เอาน้ำออกหมดคือ แห้งเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำใหม่มาเติม อย่างนั้นเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมออกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือน้ำใหม่เข้าไปก็จะเป็น ห้าสิบ แล้วก็น้ำเก่าอีก ห้าสิบ ก็เป็น รวมกันเป็นร้อยหนึ่ง นี่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นขี้ปลานะครับ ที่ออกมา แต่ยางก็จะดูดออก ขี้ปลาก็จะเยอะนะครับ ผมได้ทำการ ดูดไปแล้ว หลายบ่อแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ดูดออกไปแล้วนะครับ นี่ก็ดูดออกไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาด ขออภัยครับ คลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ